มันเอาอย่างอ่ะ
เออคันเอาบ้านนี่มันอยู่ทางในในเฮียน
เอามันต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันเชื่อมต่อข้างในบ้าน
บ่แม่นหมายถึงถ้าเกิดอุบัติเหตุอีหยังน่ะ ข้างในบ้านน่ะ
จะได้เขามันจะได้เขาไปปิด
อ๋อ
มันจะได้ยกคัดเอาคัดเอาอย่างนั้นนะ
คันเอาอยู่ทางในแหม
ความหมายว่า
ก็หมายแหม
อาจจะอยาก
มันเขาบ่ได้นอกจากเปิดประตูเพราะว่าคันเอามันอยู่ข้างใน
เครื่องอยู่ข้างใน
อืม จ้านี่คือเฮีย
ไฟมันยังไม่พอเลย
ค่ะนี่พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้ขาวกับเปรี้ยวหน่อยนะคะหนูดี
หมายถึงรถไหม
อ๋อไม่เป็นไรมันมีของ
จะเดินทางไปอยู่สกลกับพ่อต่อจ้า ขอบคุณพี่ชายของหนูนานะคะพี่สะใภ้กับร้าน นี่มาเป็นพานะคะพาไปน้องทัพภูเฝ้าบ้านกับน้องนี่แล้วก็ เจ้าสองนะคะนี่เอาขนมกับอาหารไว้ให้ อ่ารอคุณนายเตี้ยเพิ่นมาดูแลต่อด้วยจ้าพี่แม่มาคุณนี่ค่ะดูนะอันนี้คือขนมอันนี้อาหาร แล้วก็นี่เนาะอาหารขนมแล้วก็อาหารเม็ด
ก็อย่าลืมนะเอฟ
ต้นน้ำสตาร์ทรถหน่อย
ซี นะฮะก็ยังถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ
เอา
ก็เลยไปซ่อมโทรศัพท์อยู่นะฮะ
ทัพภูเฝ้าบ้านจ้า
อ่า
เอาทัพภูค่อยดึงเอาเนี่ยไล่พี่เด้อ
อ่า
เอานี่คุยอะไรกับน้องทัพภูก่อนวันนี้
ก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายคลิปไม่ได้เนาะนะครับ ก็นะครับอยู่
ผมจะร้องไห้แล้วครับเพราะว่าผมไม่มี
ทั้งสองเครื่อง
อยู่
โทรศัพท์
เลย
นะครับอ่า
<laughs> เครื่องหนึ่งมีปัญหาหน้าจอ
โทรศัพท์เป็น
หน้าจอแตะมา
นะไม่เป็นไร เดี๋ยวผม ผมสามารถเอาจากไลฟ์มาได้นะครับผม
ผมจะดูดครับผม
<laughs> ไม่ดูดครับ ไม่ดูดนะฮะ
ต้องสตาร์ททำไมไม่สตาร์ทรถเลย
ผมสามารถดึงผมออกมาได้ปะ
อืม ใช่ เห็นผมเนี่ยเดี๋ยวเจอกันนะ
ยังไงก็
เอฟ ซี เจอกันนะ
<laughs> บางอีนอนนี่ว่ารักกินอันนี้เด้อ โอ้ทำไมสูงๆเนี่ย
ผมว่าจะคิดลง
อันนี้น้องทัพภูฝากนะคะนี่น้องทัพภูฝากแล้ว
ครับผม
ก็ไล่ไล่ไปนำทางเลยเอาลูก
ค่ะ อันนี้ก็พ่อต่อจะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
กล้องขึ้นไปเลย
พ่อต่อจะขี่มอเตอร์ไซค์น้องทัพภูเฝ้าบ้านนะคะ
ครับ
ฝากรถมอเตอร์ไซค์หน่อยเด้อทัพภู
ครับผมว่าจะเอามาจอด
ค่ะ น้องต้นน้ำขึ้นรถแล้ว ต้นน้ำ ยายฝากกันกระเป๋ายานี่แล้วล่ะเด้อ
ครับ
อันนี้ไอ้ปูก็ต้องซื้อ
เอาเดี๋ยวขอมา
เอาตัวหุ้มเขา
ขอมาเป็นอะไรนี่นะ
จะเอาบ่ขากล่อง
เอาขึ้นไปเลย
เออ <laughs> เท่ขนาดเด้อตื้อ <laughs> ก็มีอีกขาหนึ่งอยู่ข้างใน แต่มันอีกขาหนึ่ง
ปิดแล้ว ปิดเครื่องแล้ว
บ่ถ้าได้ปิดเครื่องว่าเป็นหยังไล่ไปเรื่อยๆ
บายบายตัว
เอาเขาบ่
เดี๋ยวผู้เองจะไปส่งที่สกลในในโทรศัพท์
หดได้ตุ้ย หดได้หดหดมองนี่ จ้ะ
ได้
จะไปวันไหน
พรุ่งนี้นะครับ
เออไปพรุ่งนี้โอเค
ให้ค่าน้ำมันผมด้วยนะ
จะเอาค่าน้ำมันอะไร
<laughs>
เติมน้ำมันให้
เออเดี๋ยวติดต่อไปทางไลน์พี่โอเคนะ
อ่าฮะ
โอเค
ก็ออกให้ไปก่อนแล้วยังยังจะมาเอาค่าน้ำมันอีก
เอ้ามันไกลนะสุกคนน่ะเออถ้ามันไม่ไกลอันนั้นเลยนะ
เดี๋ยวฟ้อง เอฟ ซี เลยเนี่ย
โอ้
เอาพร้อม
ฟ้องอะไรมันไกลนะกี่กิโล
ฝากดูแลครัวด้วยเด้อครู เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเลี้ยงเบียร์นะไปไปถึงก็
เลี้ยงอะไรค่าน้ำมันก็พอไปกลับของ
ไอ้ตุ้ยนี่สิเอาเขาในในรถได้บ่หึ
สู้ใส่ถุงใส่ถุง
คอยสิคอยสิถือเอาใส่ถุงบ่
ใส่ถุงกันใส่ถุง
ถุงมาหั่นละเนาะ จ๊ะเอ
ใส่ถุงบ่เอาถุงมาใส่หม้อนี่ไหม
หาถุงมาใส่หม้อเออข่อยบ้างถุงไปใส่บ่หั่น
ใส่ถุงใส่หม้อแล้วมันตั้งกัน ใส่ถุง
ถุงไปใส่
ใส่พวกพวกทุกอย่างนะ
ถุงยางเมื่อกี้อยู่ใส่ปะ เมื่อกี้เอาถุงยางไปใส่เนาะ จะเออ จะเดินทางเลยเด้อค่ะเออนั่นล่ะถุงยาง ฝากน้องตะพูเบิ่งบ้านให้ แกงหน่อไม้เด้อล่ะเด้อนี่แกงหน่อไม้ นี่อันนี้นอนนี่นอนนี่อาหารของ นอนนี่นะคะอาหารของนอนนี่ขออภัยนะคะทุกท่านอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้คุยนะอ่านไลฟ์เดี๋ยวไปอ่านบนรถนะคะ นี่เป็นกระดูกไปให้นอนนี่กับเจ้าสองคนละอัน เนาะนี่แกงหน่อไม้
ไปเลย
ข้าวเหนียว
เพราะว่ามัน
เอาอีกบ่ไอ้ตุ้ย บ่พ่อบ่
ถ้าไฟตายก็เปิดยัง
อืม ปิดได้ละปิดนะ
โอ้เป็นสัญญาณ
จ้ะอันนี้อาหารไปฝากหมาหนึ่งฝูง ที่ สกลนคร ขอบคุณค่ะทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเอเดินทางลูกเดินทางเดินทาง เดินทางค่ะเดินทางดูหน้านมเปรี้ยวกันดิ เปรี้ยวฮาเปรี้ยวฮาแม่นั่งนะแม่นั่งใกล้ๆนะลูกนะเปรี้ยว เปรี้ยวฮาเปรี้ยวกินน้ำนะลูกนะ อาจจะหกแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะจะได้ยิน เปรี้ยวฮาเปรี้ยวฮา จ้าเอจ้าเอเป็นกำลังใจพวกหนูด้วยนะคะ
มีหลังคา มีกันลมกัน